สวัสดีครับเหล่าสาวก Chainsaw Man ทุกท่าน วันนี้คุณอยู่ในช่อง Walker Studio และ Chainsaw Man ตอนที่ 166 และก็ 167 ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนที่ 167 เนี่ยสำหรับผมมันเซอร์ไพรส์จริงๆ เหตุผลที่ผมไม่ลงตอนที่ 166 เนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าหลังจากเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นแหละอยากจะให้อารมณ์โดยรวมของ 2 ตอนเนี้ยมันเข้ากันแล้วมันก็เป็นไปอย่างที่ผมคาดคิดจริงๆถ้าอยากจะรู้อารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไงก็รับฟังรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับแล้วก็จะมีบทสรุปท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเปิดตอนมาชื่อตอนของตอนที่166เนี่ยก็มีชื่อตอนว่าฝนและอาบอบนวดและก็การตัดนะครับชอบการตั้งชื่อของอาจารย์ฟูจิโมโตะแกจริงๆเลยนะโอเคเรามาเริ่มกันเลยตัวของคาตานะแมนเนี่ยก็บอกไปนะครับว่าฉันมีร้านหนึ่งที่มันสุดยอดมากเลยนะไปทำที่นั่นกันซึ่งตัวของอาสาเองเนี่ยก็บ่นเลยนะครับนี่นายพูดเรื่องน่าขยะแขยงแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะเดนจิเขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะทำอย่างนั้นได้นะใช่ไหมเดนจิแน่นอนครับคำนี้ก็มีคำกล่าวด้วยนะครับว่าคำเชิญชวนที่มีเพศสัมพันธ์ที่จะไปปลุกความเป็นชายของตัวคุณเดนจิถึงกับได้ยินคำนี้ถึงกับขั้นเวอร์เลยนะครับแล้วก็นั่งครุ่นคิดนะครับซึ่งอาสาเห็นแล้วก็รู้ได้เลยว่าเดนจิเนี่ยมันกำลังเข้าสู่โหมดนั้นแล้วนะครับแน่นอนตัวของอาสาก็เลยบอกไปเลยนะครับว่าจะไปหานายุตะยังไม่ใช่เหรอเพราะอย่างนั้นไงถึงต้องไปกินข้าวเพื่อให้นายมีพลังและแข็งแรงขึ้นน่ะตัวของเดนจิก็ นายุตะก็อยากไปแต่เรื่องนี้มันก็สำคัญนะอะไรประมาณนี้นะซึ่งตัวของเดนจิก็พูดออกมาเลยนะครับว่าช่วงเนี้ยสงสัยเพราะฉันเนี่ยไม่ค่อยได้ทำเรื่องแบบนั้นบ่อยสักเท่าไหร่นะแน่นอนครับทุกคนบนรถไฟเนี่ยก็หันมามองเดนจิกันหมดเลยแล้วอาสาก็เลยบ่นเลยนะครับนายพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ยแน่นอนตัวของเดนจิก็พูดไปเลยนะครับว่ามีไอ้แบบที่ว่านั่นใช่ไหมล่ะไม่ได้ทำมานานอ่ะก็เลยแบบมันไม่แข็งแรงอ่ะอยู่มั่งหรือเปล่าล่ะเป็นเรื่องทางกายภาพไงหลักการของฟิสิกส์เคมีอะไรก็ว่าไป <laughs> มันจะบ่นอะไรเรื่องของมันอะไรประมาณเนี้ยหลังจากนั้นตัวของอาสาก็งงนะครับแล้วก็บอกว่ามันหมายความว่าไงตัวของอาสาเนี่ยก็บ่นอีกนะครับว่าทั้งที่ฉันเนี่ยทุกคนเขาอุตส่าห์พยายามช่วยเดนจิออกมาแท้ๆเวลาแบบนี้กลับมาคิดเรื่องแบบนี้เนี่ยนะแน่นอนตัวของเดนจิก็บ่นกลับไปเลยนะครับก็มันเหมือนกันนั่นแหละเหมือนเวลาหิวข้าวอ่ะเหมือนเวลาที่ง่วงนอนเนี่ยผู้ชายมันก็ต้องแบบมันก็ต้องมีบ้างนะ แล้วก็เพื่อน เหล่าสาวกที่อยู่ทางขวาเนี่ยถึงขั้นแบบเอิมละอาตามไปด้วยแล้วเดนจิก็บอกใช่ไหมนายก็เป็นผู้ชายใช่ไหมอะไรประมาณนี้อาสาเนี่ยก็บ่นอีกแล้วครับว่าเลวที่สุดไร้สามัญสำนึกที่สุดไม่ได้ห่วงนายุตะจังเลยนี่นะตัวของเดนจิก็เลยบอกอีกนะครับว่ามันก็ต้องห่วงแงอยู่แล้วนี่แต่ว่าทางกายภาพ การจัดการความต้องการน่ะมันก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ <laughs> ไอ้เหี้ยมันจะอ้างวิทยาศาสตร์ทุกตอนเลยไหมเนี่ย หลังจากนั้นนะครับจากที่ตั้งใจจะไปกินซูชิกันเนี่ยก็เรียกว่าจะพาเดนจิพาไปเสริมหล่อหรือปรับบุคลิกภาพหรือร่างกายของตัวเองสักหน่อยนะครับตามที่คาตานะแมนก็บอกนะหลังจากที่คาตานะแมนพามาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าร้านนั้นเนี่ยก็ถูกเผาไหม้ไปเรียบร้อยนะครับพร้อมกับคาตานะแมนก็มองหน้าแบบเบลอๆด้วยนะครับซึ่งตัวของเดนจิก็บอกนั่นเหรอร้านที่ไอหัวไถข้างนั่นบอกอ่ะแล้วตัวของอาสาก็ร้องเฮ้ยไหม้ไปหมดแล้วนี่นะแล้วตัวของอาสาก็บ่นเดนจิต่อเลยนะครับแย่ที่สุดเลยฝนก็ดันมาตกอีกเนี่ยเอาเถอะก็ยังไงก็ช่างมันไปกินข้าวได้นะมั้งตัวของเดนจิเนี่ยถึงกับเข่า ทรุดลงมาเลยทีเดียวเชียวนะครับพร้อมกับบ่นออกมาเลยเป็นอะไรอาสาก็เลยถามนะครับว่าเป็นอะไรไปตัวของเดนจิก็บ่นออกมาเลยนี่เวลาแบบนี้ฉันจะมัวทำอะไรอีกเนี่ยหมาแมวก็ตายนายุตะก็หายแต่ฉันกลับคิดเรื่องที่จะทำกับตัวเองเนี่ยนะฉันอยากเป็น Chainsaw Man เพื่อจะได้รับคำชมอยากจะได้การยอมรับไอ้เรื่องสวยหรูพันเนี่ยความจริงแล้วฉันแค่อยากเนื้อหอมแล้วก็อยากไม่นั่นแหละเยอะๆเลยเท่าที่ฉันต้องการ ทุกอย่างอ่ะทุกอย่างมันผิดฉันคิดด้วยไอ้นั่นของฉัน ซึ่งหลายๆคนก็มองแบบมองแล้วก็เอือมละอากับตัวเดนจินะครับแล้วก็สาวกคนหนึ่งก็หัวเราะด้วยนะครับแล้วเดนจิก็เลยบอกเลยมันไม่ใช่เรื่องน่าขำนะเว้ย มันเป็นความผิดของไอ้นั่นของฉัน ฉันต่อต้านมันไม่ได้บ้าเอ้ยบ้าที่สุดเลย มันทำให้ทุกอย่างรอบตัวฉันเนี่ยต้องพังพินาศเดนจิก็บ่นไปแล้วก็พร้อมกับทุบมือพื้นไปโอ้โหเรียกได้ว่าเละเทะ แน่นอนครับตัวของอาสาเนี่ยก็ไม่รู้จะจัดการปัญหานี้ยังไงเหมือนกันก็เลยอ่ะสลับร่างแล้วให้โยรุจัดการต่อเลยนะครับซึ่งตัวของโยรุก็ถามเลยนายไม่ต้องการไอ้นั่นของนายแล้วใช่ไหมงั้นฉันจะตัดมันให้เองมาสิ แล้วก็มีคำกล่าวที่ว่าถ้าไม่ต้องการเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามันไว้ก็ตัดมันทิ้งไปซะอะไรประมาณนี้นะสำหรับตอนนี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มตอนที่167กันต่อเลยดีกว่าครับ โอเคครับคราวนี้แล้วก็มาอยู่ในตอนที่167แล้วนะครับซึ่งตอนที่167ก็มีชื่อตอนว่าจุ๊บสุดๆฟูจิโมโต้คุณตั้งชื่อตอนอะไรอีกเนี่ยโอเคเรามาเริ่มกันเลยเปิดตอนมานะครับก็จะมีคำกล่าวที่ว่าแผนกระทันหันคือตัดเจ้าโลกนั้นทิ้งไปซะหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโยรุเนี่ยก็ทำการหาเศษไม้หรือเศษเหล็กอะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะพอเจอเศษตรงนั้นปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็บอกไปเลยครับว่าบังเอิญมีมีดตกอยู่พอดีเลยเนี่ย เศษมีดออกมาอีกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโยรุก็เลยบอกไปนะครับว่าถ้าไม่มีไอ้นั่นน่ะก็คงคิดได้ว่าเป็นคู่เป็นคนมากกว่านี้สินะเอามันออกมาสิเดี๋ยวฉันจะตัดมันให้เองจะได้เป็นคู่เป็นคนมากกว่านี้ตัวของเดนจิก็แบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจริงดิเฮ้ยให้กูเตรียมใจก่อน มันต้องใช้เวลาเตรียมใจนี่คิดจะตัดจริงๆใช่ไหมเนี่ยซึ่งตัวของโยรุก็เลยบอกไปเลยนะครับก็อยากจะตัดขาดจากอารมณ์ทางเพศไม่ใช่หรือไงเอาออกมาสิเอาจริงดิให้กูเตรียมใจก่อนได้ไหม <laughs> อะไรประมาณนี้ตัวของโยรุก็บอก อย่าดื้อด้านนักสิเอาเร็วๆรีบเลยแล้วจะได้ไปกินข้าวอะไรประมาณนี้ <laughs> ซึ่งตัวของเดจิก็บ่นเลยนะครับว่าเอ้ยเอาออกมาตอนนี้นะตรงนี้นี่นะ ตัวของโยรุก็ไม่ได้มองอะไรนะครับก็แบบเร็วๆเอาออกมาได้แล้วซึ่งตัวของเดนจิก็เลยบ่นแหลกลานนะครับเอ้ยเห็นไอ้นั่นของฉันแล้วแต่เห็นไอ้นั่นของฉันแล้วก็คิดจะตัดไอ้นั่นของฉันจริงๆใช่ไหมเนี่ยเรื่องมากจริงรีบๆเอาออกมาได้แล้วตัวของโยรุเนี่ยก็เริ่มไม่ไหวนะครับเริ่มเข้าไปจับตัวเดนจิแล้วครับตัวนี่ของเดนจิเนี่ยก็เลยบอกเอ้ยรอเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอะไรประมาณนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยมือของเดนจิเนี่ยก็เผลอไปปัดมีดที่โยรุเนี่ยอยู่บนมือของโยรุเนี่ยหล่นลงไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโยรุเนี่ยเอ้ยเสียเวลาจริงๆเลยเรียกได้ว่าเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปในไอ้นั่นของเดนจิเลยทันทีนะครับแล้วก็บอกไปเลยนะว่าความรู้สึกของแกจะเป็นยังไงก็ช่างฉันไม่สนล้วงเข้าไปเสร็จนะครับจับมันได้แล้วขอแค่ฉันน่ะ ได้สู้กับ Chainsaw man ที่เอาจริงแค่นั้นก็พอแล้วถ้าฉันบีบไอ้นั่นของนายแล้วก็ให้แหลกไปซะจะนึกว่าเอาจริงขึ้นมาได้ไหมล่ะตัวของเดนจิก็แบบโอ้โหเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เขาเนี่ยเพิ่งเคยโดนผู้หญิงจับไอ้นั่นนะครับ <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยตัวของโยรุเนี่ยเหมือนได้นึกภาพอะไรบางอย่างออกมาได้นะครับแล้วโยรุก็บ่นออกมานะครับว่าจูบซึ่งตัวของเดนจิก็ร้องเอ๊ะเหมือนโยรุก็เหมือนแบบเหมือนเห็นภาพบางอย่างแล้วก็บอกว่าเหมือนเคยจูบอะไรสักอย่างเนี่ยตัวของเดนจิก็เหวอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโยรุเนี่ยก็ได้ตัดสินใจนะครับทำเรื่องที่ผมเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวของโยรุจะตัดสินใจออกมาได้นะครับนั่นคือตัวของโยรุเนี่ยเหมือนจะเข้าไปจูบเดนจินะครับแต่เหมือนตัวของเดนจิเนี่ย ถอยห่างออกมาซึ่งโยรุก็เหวอเหมือนกันว่าตัวเองจะทำอะไรลงไปเนี่ยเดนจิก็เหวอเหมือนกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยซึ่งตัวของโยรุเนี่ยก็เริ่มหน้าแดงขึ้นเรื่อยๆนะครับพร้อมกับตัวของโยรุเนี่ยพุ่งเข้าไปจูบเดนจิอีกครั้งหนึ่ง <laughs> พร้อมกับในมือเนี่ยไม่ต้องสามถึงนะครับบอกเลยว่าภาพนี้ลงไม่ได้แน่นอน YouTube เล่นแน่หลังจากนั้นนะก็เรียกได้ว่านัวเนียกันทั้งคู่เลย <laughs> ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับคือแบบแลกแลคโตบาซิลัสกันอย่างครบถ้วนนะครับแน่นอนซึ่งตัวของอาสะเนี่ยก็ได้สลับร่างกลับมา ให้เดนจินะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอาสะก็เอามือขึ้นมาแล้วก็บอกว่าปลดปล่อยแบบไม่ได้ตั้งใจ สำหรับตอนที่167ก็มีประมาณนี้แหละครับแม่งเป็นตอนที่เรียกได้ว่า ไม่รู้จะบ่นยังไงเหมือนกันอธิบายไม่ถูก แต่ก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันว่าตัวของอาจารย์ฟูจิโมโตะจะกล้าเล่นอะไรแบบนี้นะคือแบบช่วงตอนแรกก็อาจจะมีบ่นนู่นนี่นั่นเนาะตอนหลังเนี่ยคือแบบกลายเป็นฉาก love scene เฉยเลยอ่ะคราวนี้เข้าสู่ช่วงบทสรุปกันดีกว่าเนาะสำหรับตอนที่166แล้วก็167ก็จะพูดยังไงดีล่ะไม่รู้จะบ่นอะไรเลยอ่ะตัวของเดนจิเองอ่ะเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าตัวพี่แกค่อนข้าง ติดหงี่แค่ไหนอ่ะแล้วก็บวกกับเขาเนี่ยมีความฝันอย่างนั้นอยู่แล้วว่าเขาอยากจะได้นะได้มีร่วมเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงทุกคนที่เขาอยากจะร่วมได้อะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับพอตัวของคาตานะแมนเนี่ยเอ่ยขึ้นมาแล้วก็บวกกับเขารู้อยู่แล้วว่าเดนจิเขาเป็นคนยังไงเนาะเขาก็เลยบอกไปเนี่ยฉันมีวิธีหนึ่งที่จะทำให้นายเนี่ยกลับมามีพลังใจแล้วก็แบบ มีแรงในการจะมีชีวิตต่อไปนะก็ไปพาไปอาบอบนวด ปรับบุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ย พอไปที่ร้านกับร้านกับโดนเผาไหม้เนาะส่วนเดนจิก็นั่นแหละครับพอคาดหวังก็สิ้นหวังต่อ ซึ่งตัวของอาซาเนี่ยตั้งใจที่จะ ให้โยรุเนี่ยจัดการต่อเลยแล้วกันดูท่าทางแล้วอาซาน่าจะทำอะไรไม่ได้ซึ่งตัวของโยรุก็ตัดสินใจเดี๋ยวฉันเนี่ยจะตัดมันให้เองพอเข้าไปตรอกซอกซอยเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เสกมีดนะพยายามจะตัดให้แหละแต่คราวนี้ตอนที่ล้วงเข้าไปในที่ที่ไม่ควรล้วงเนี่ยความทรงจำที่นายุตะได้ผนึกไว้กับโยรุเนี่ยมันก็ได้ถูกปลดออกนะซึ่งตัวของโยรุเนี่ยเคยบอกกับตัวของอาสาไว้แล้วว่าตัวของอาสาเนี่ยชอบเดนจิใช่ไหมเพราะเขารับรู้ได้เพราะเขาก็เริ่มชอบเดนจิเหมือนกันถ้าอาสาชอบเดนจิตัวของโยรุก็จะชอบตามไปด้วยซึ่งตอนเนี้ยตัวของโยรุเนี่ยพอมันถูกปลดตรงนั้นออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ ทั้งคู่เนี่ยตัวของโยรุเองก็ไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้เหมือนกันแล้วเนาะแล้วก็พอความทรงจำเนี่ยถูกปลดปล่อยออกมาเนี่ยมันเหมือนมันระเบิดแล้วมันก็ทะลักกันเนาะเลยพุ่งเข้าไปจูบกับเดนจิโดยที่ตัวนางก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะซึ่งเดนจิก็เหวิมกันว่าตัวของโยรุคิดจะทำอะไรซึ่งตัวของโยรุเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะจูบต่อเลยพอจูบเสร็จแล้วเนี่ยตัวของอาสาก็เรียกได้ว่าเรียกโยรุเนี่ยกลับเข้าร่างมาทันทีแล้วก็สลับตัวเองขึ้นไปต่อแล้วก็พร้อมกับเดนจิที่ได้ปลดปล่อยความเป็นชายออกมาโดยที่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันสำหรับตอนนี้ก็มีประมาณนี้แหละก็ไม่รู้จะบ่นอะไรต่อแล้วก็เป็นตอนที่ <laughs> ก็ นะผ่อนคลายหน่อยแล้วกันผ่อนคลายใครฟัง Chainsaw Man ตอนนี้ก็น่าจะเวอร์ๆกันหน่อยแล้วก็อยากจะถามความรู้สึกของคนที่เป็นสาวก Chainsaw Man ด้วยนะครับว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างกับตอนนี้เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยไม่มีการ์ตูนไหนกล้าเล่นอะไรแบบนี้เนี่ย ก็ช่วงนี้มีอะไรให้เครียดเยอะเนาะก็มาฟังเรื่องบ้าๆบอๆอะไรกับ Chainsaw Man หน่อยผมก็ว่ามันก็ไม่เลวเหมือนกันเนาะ สำหรับในตอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันผมก็ไม่รู้บ่นอะไรออกไปบ้างเนี่ยถ้าสรุปกันง่ายๆเลยก็คือตอนเนี้ยคือเป็นตอนที่เหมือนอาสาและโยรุเนี่ยเหมือนปลดปล่อยอารมณ์ที่ถูกปิดกั้นแล้วกันเนาะทำให้เขาทำเรื่องที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรลงไปอารมณ์ประมาณนั้นแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดจบเลยแล้วกันนะถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เป็นตอนที่เอาใจเดนจิสุดๆเลย ท้ายนายก็มีพลังแล้วขึ้นมีพลังขึ้นมาแล้วสินะได้เวลาที่นายจะต้องไปตามหานายุตะสักทีนะโอเคสำหรับตอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่มารับฟังรับชมกันจนจบนะครับก็ต้องขอโทษด้วยที่พูดอะไรแปลกๆเพราะผมก็บรรยายไม่ถูกเหมือนกันว่าจะบรรยายออกมาอย่างไงดีโอเคไปแล้วนะครับ
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for.